นี่ผมไม่ได้มาขายรถมือสองนะครับผมจะมาขายรถใหม่ป้ายแดงปอกกระดาษเลยครับโปรดีๆเฉพาะเดือนพฤษภาคมเฉพาะคูโบต้าเมืองตรังเท่านั้น L5018 คันนี้ครับดาวเริ่มต้นแค่ 25,000 บาทนะครับผ่อนยาวสูงสุดถึง 92 งวดนะลูกค้าเก่าฟรีดาวเอาไปขับเลยครับคันนี้ออกรถเดือนพฤษภานี้ผ่อนอีกทีเดือนสิงหา
ว้าว
อุปกรณ์ 3 ชิ้นเอาไปเลย
เหลือเหลือ
คันนี้ครับตู้แอร์
ว้าว
L50 ตู้แอร์ A Cabin ครับใช้เงินดาวแค่ 15,000 บาท
โอ้โห
พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้น
15,000กับรถเลย
72 งวดผ่อนเดือนละ 14,000 กว่าบาทแต่ผ่อนได้สูงสุดถึง 92 งวด
ว้าว
ลูกค้าเก่าฟรีดาว
โอ้โห
M62 SUS ดาวแค่ 45,000 บาท
ว้า
M7040 ออกรถแค่ 30,000 บาท
อืม
อุปกรณ์ 3 ชิ้น ลูกค้าเก่าฟรีดาว
ไอ้ยะ
แต่นี่ทีเด็ด M9808 ออกรถแค่ 100,000 บาทลูกค้าเก่าฟรีดาวเอาไปขับเลย